ไฮไฮ ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้มา เป็นท่าช่วยแก้อาการขาตึงนะคะ ทีนี้เราจะไปพีเจียนนะคะ หรือท่านกพิราบนะคะ ก้าวเท้าซ้ายไปตรงกลางระหว่างมืออึ๊บ อ่ะเท้าซ้าย อึ๊บ แล้วก็กระดึบกระดึบกระดึบเท้าไปอยู่ ที่นิ้วก้อยมือขวาค่ะ ถ้าใครลงไม่ได้นะสะโพกมันแบะขึ้น แบบเนี้ย ให้เอา เบาะมาลอง เห็นไหมว่าสะโพกมันจะเท่ากันแล้ว ลองเอา option ที่ไหวนะ แต่ถ้าใครมีความยืดหยุ่นแล้ว เอาหมอนออก ข้อดีของการ การใช้หมอนนะคะ มันจะทำให้สะโพกเราอยู่ในท่าที่ถูกต้อง เอา option ที่ตัวเองไหวนะ ถ้าเปิด ถ้านั่งลงแล้วสะโพกเปิดขึ้นอย่างเงี้ย ให้ใช้หมอนนะคะ มันจะเข้าท่าที่ถูกได้โดยอัตโนมัติเนาะ ปรับเปลี่ยนท่าให้ถูกนะ ถ้าท่าไม่ถูกประโยชน์ของการยืดจะได้น้อยกว่านะจ๊ะ เวลามองง่ายๆนะ หน้าอกสองข้างเราจะต้องขนานกัน ถ้าเปิดสะโพกขึ้นเนี่ย หน้าอกเราจะ เอ่อ ข้างใดข้างหนึ่งยกนะคะ ทริคจริง ทริคง่ายๆที่ดูนะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น ผ่อนคลายนะคะ หายใจออกค่อยๆเดินมือไปด้านหน้าค่ะ หายใจลึกๆยาวๆ พับลำตัวลงเหยียดแขนทั้งสองข้างไปด้านหน้าให้ได้ยืดไกลที่สุดเท่าที่ไหวนะคะ สังเกตว่าหน้าอกเราจะติดกับหน้าขาเลยนะ ใครวางหน้าผากที่พื้นได้วาง ใครวางคางที่พื้นได้วาง เอาที่รู้สึกไหวนะ ถ้าวางคางได้เนี่ยหน้าอกจะติดกับหน้าขาเพิ่มนะ เลือกท่าที่เหมาะกับเรานะคะ อย่ากังวลว่าจะเข้าท่าแล้วไม่สวยนะ เราไม่เน้นการเข้าลึกนะ เราเน้น ที่ได้ยืดเหยียดร่างกายของเรานะ แล้วค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงคะทุกคนยังอยู่กับใจไหมเอ่ย หายใจเข้า หายใจออกลึกๆยาวๆ ทีนี้ขยับเท้าซ้ายใกล้ๆกับสะโพกค่ะ ใกล้ๆกับสะโพกขวาค่ะ แล้วเอามืองอ เท้า งอเข่าขวาเข้าหาลำตัวนะคะ แล้วเอามือขวาอ้อมไปจับเท้าค่ะ แล้วกดลงมาหาลำตัวค่ะ หาสะโพกเยอะๆค่ะ ถ้าติดสะโพกได้ก็ให้ติด ถ้าไม่ติดไม่เป็นไรนะคะ อย่ากังวลนะ ฟังเสียงร่างกายตัวเองนะ หายใจลึกๆยาวๆระหว่างค้างท่าค่ะ สัก สามถึงห้า รอบลมหายใจนะคะ ถ้าอ่อนซ้อมหน่อย อาจจะตึงมากมันอยู่อย่างนี้ก็ได้นะคะ เอาออปชันที่ตัวเองไหวนะ เราเน้นยืดเหยียดนะ เราไม่ทำร้ายร่างกายตัวเองนะ ค้างไว้ สามถึงห้า รอบลมหายใจ โยคะบำบัดต้องทำบ่อยๆ ประจำให้เป็นนิสัยนะคะ ไม่ใช่จะเข้าท่านี้ให้ได้ภายในวันนี้อย่างเงี้ยไม่ได้นะ เดี๋ยวจะเจ็บ แล้วค่อยๆคลายค่ะ ใครที่มีหมอนเอาหมอนออกนะคะ แล้วถอยหัวเข่ากลับไปค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ ก้าวเท้าขวาไป หลังข้อมือซ้ายค่ะ อยู่ใกล้อยู่ข้างนิ้วก้อยเท้าซ้ายเลยนะ วางลงไป วางหัวเข่าซ้ายลง ถ้าสะโพกซ้ายเปิดแบบนี้ ใช้อุปกรณ์ช่วยนะจ๊ะ ใช้หมอน รองที่ สะโพก เรานั่งทับไป อย่างนี้นะ เห็นไหมสังเกตว่า สะโพกมันจะคว่ำในโดยอัตโนมัตินะ ทริคที่บอกไปคือให้สังเกตหน้าอก ถ้าหน้าอกสองข้าง เป็นเส้นตรง เป็นเส้นเดียวกัน แสดงว่าสะโพกถูกทางนะคะ แต่ถ้า หน้าอกข้างใดข้างหนึ่ง สูงกว่าอีกข้างหนึ่ง อันนี้แสดงว่า สะโพกเปิด ผิด การยืดกล้ามเนื้อจะไม่ได้ประโยชน์เลย เพราะว่ามันจะ สรีระที่จัดท่าผิด กล้ามเนื้อก็จะทำงานผิดไปด้วยนะคะ ค่อยๆฝึกนะ อ่ะ ใครที่คว่ำสะโพกเองได้เอา เบาะออก เอาหมอนออกนะ มันจะได้ประโยชน์ต่างกันนะคะ อุปกรณ์ช่วยคืออุปกรณ์ช่วย <laughs> ยิ่งช่วยมากเท่าไหร่เราจะเข้าท่าได้ ดีเท่านั้น แต่ว่าอย่าให้ยึดติดกันใช้อุปกรณ์ช่วยนะคะ พยายามทำเองให้ได้ จะได้ประโยชน์มากกว่า หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น หายใจออกพับลำตัวลงค่ะ เหยียดแขนทั้งสองไปด้านหน้าให้ได้มากที่สุด ใครวางหน้าผากได้วาง ใครวางคางได้วาง ถ้าวางคางจะแนะนำนะคะ ถ้าใครยืดหยุ่นดี เอาคางวางที่พื้นนะคะ หน้าอกเราจะติดกับหน้าขาโดยอัตโนมัติเลยนะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมา แล้วขยับปลายเท้าขวา เข้ามาใกล้ สะโพกซ้ายที่สุดนะคะ หายใจเข้า หายใจออกพับเท้า ซ้ายเข้าหาลำตัว แล้วอ้อมมือซ้ายไปจับกับปลายเท้าซ้ายค่ะ พับเท้าซ้ายเข้าใกล้สะโพกให้ได้มากที่สุดค่ะ หายใจเข้าหายใจออกสัก สามถึงห้ารอบลมหายใจ ถ้าใครแค่นี้ยังตึงไม่พอขยับปลายเท้าออกมาให้เป็นเส้นตรง ขนานกันกับแมทเลยนะ หายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆค่อยๆคลายออกค่ะ ทีนี้เอาเท้าประกบกันค่ะ เอามือจับที่ปลายเท้าค่ะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นหายใจออกพับลำตัวลงค่ะ เอาศอกกดกับหัวเข่า เอิ้นกดกับหน้าขานะคะ ใครที่หน้าผากใหม่ๆนะ หน้าผากติดพื้นไม่ได้ รู้สึก อยากจะติดเหลือเกินแต่ติดไม่ได้ เอาเบาะมาวางค่ะ แล้วเอาหน้าผากวางที่เบาะค่ะ อย่างนี้จะง่ายกว่านะ แต่ว่าจะได้ยืดยืดน้อยกับน้อยกว่ากับการที่ไม่ใช้หมอนนะ ไม่ใช้เบาะนะ เอา option ที่ตัวเองไหวนะคะ เลือกดู หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ทีนี้แยกขาออกค่ะ แยกกว้างเอาเท่าที่ตัวเองไหวนะ ไม่ต้องไม่ต้องถึงขั้นแบบท้ายเสือ เอา option ที่ตัวเองไหวเน้นนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวกล้ามเนื้อจะฉีกนะ ค่อยๆฝึกนะคะ หรือถ้าใครที่ฝึกบ่อยๆนะคะ จะแนะนำให้หันเข้ากำแพงนะ มันจะได้ช่วยยืดเส้นใต้ขาได้เพิ่มนะคะ มันจะยืดได้กว้างมากกว่าปกตินะ หายใจเข้ากางแขนออก หายใจออกบิดไปทางซ้ายค่ะ เอามือซ้ายจับปลายเท้า เอามือขวาจับปลายเท้าซ้ายค่ะ แล้วเอามือซ้ายไพล่หลังค่ะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น หายใจออกพับลำตัวลง เป็นการยืดบริเวณใต้ขาซ้ายค่ะ บริเวณสีข้างขวาได้ทำงานนะ อย่าลืมเฟกเท้าทั้งสองข้างด้วยนะจ๊ะ ใจเข้าออกลึกๆยาวๆ ค้างที่ตัวเองไหวนะ ไม่พยายามแบบโก่งหลังแล้วดันลำตัวไปหาหน้าขานะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ ทีนี้เราจะทำข้างขวานะ บิดอีกข้างหนึ่ง เอามือซ้ายแตะที่ปลายเท้าค่ะ หรือใครแตะปลายเท้าไม่ถึง เอาจับที่หน้าขา ซ้ายก็ได้ค่ะ หายใจเข้า เอามือขวาไพล่หลังไว้นะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น หายใจออกพับลำตัวลง พับลำตัวลงแล้วงอศอกลง จะทำให้ลำตัวเราใกล้ชิดติดหน้าขาเพิ่มนะ อย่าลืมเฟกเท้าไว้ด้วยนะ ค้างไว้ สัก สามถึงห้า รอบลมหายใจ หายใจเข้าลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ แขนออก กางแขนออก หายใจออกปากเป่าวางแขนลงค่ะ ค่อยๆเฟกไปเท้าขึ้นด้วยนะ แล้วขยับเพิ่ม หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น หายใจออกปากเป่า ค่อยๆเดินมือไปด้านหน้าค่ะ ยกซ้ายยกขวาช่วยค่ะ ใครไหว มีความยืดหยุ่นมากนะคะ เอ่อ หน้าท้องจะติดกับหน้าขาได้เลย แล้วค่อยๆวางศอกลงที่พื้นได้วาง ยกซ้ายยกขวาหรือจะค้างท่าไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ หน้าขาจะได้ทำงานนะ เปกปลายเท้าด้วยนะคะ หน้าขาจะได้ทำงานทั้ง เส้นใต้ขาจะได้ทำงานทั้งเส้นเลยนะ ค้างไว้ หรือจะโยกนะจ๊ะ เอา option ที่ตัวเองรู้สึกสบายนะ หายใจเข้า หายใจออกยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ทำบ่อยๆนะคะ ร่างกายเราจะค่อยๆยืดเพิ่มแล้วเราจะก้มลงติดพื้นได้เพิ่มนะคะ แต่ว่าเราต้องมีวินัยในการฝึกนะคะ เอามือสอดใต้ต้นขาค่ะ แล้วค่อยๆขยับขาเข้ามาหากันค่ะ ประกบเท้าเข้าหากันค่ะ พัทธโกณาสนะนะคะ มือจับด้านล่างเท้าค่ะ ใครไหวดึงเท้าชิดลำตัว ถ้าไม่ไหวเอาเท้าขยับมาห่างกันหนึ่งฝ่ามือก็ได้นะคะ โยกซ้ายโยกขวายืดหลังตรงค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆพับตัวพับจากแกนกลางลำตัวนะคะ ใครที่ศอกไม่ถึงพื้นเอาศอกวางที่ต้นขาได้นะคะ ใครที่ศอกถึงพื้นได้วางค่ะ วางถึงพื้นได้วาง วางหน้าผากได้วาง วางคางได้วาง เอา option ที่ตัวเองรู้สึกสบายนะคะ ไม่ เจ็บแป๊บนะ เอายืดยืดตึงๆพอนะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ยังไม่จบนะ ไปต่อนะ เหยียดขาสองข้างไปด้านหน้าค่ะ เขย่าค่ะ หัวเข่า ขึ้นลงขึ้นลง เสียงกรอบแกรบกรอบแกรบหน่อยนะ หมุนปลายเท้าค่ะ หมุนไปด้านไหนก็ได้นะคะ แล้วค่อยหมุนกลับค่ะ สักห้ารอบค่ะ อย่าลืมเฟลกเท้าขึ้นมาค่ะ ทีนี้หมุนหมุน ขวาหมุนซ้ายซ้ายหมุนขวาค่ะ แล้ว reverse ค่ะ นั่งทับส้นเท้าค่ะ นั่งในท่าวัชระค่ะ หรือจะเป็น knee pose แล้วค่อยๆเดินมือ เอา หันฝ่ามือเข้าหาลำตัวนะคะ เดี๋ยวจะขอขยับนิดนึงเดี๋ยวหลุด แล้วค่อยๆเดิน มือระหว่างศอกลงค่ะ ท่านี้หนุ่มๆอาจจะทำยากหน่อยนิดนึงค้างไว้แค่นี้ได้นะคะ แต่ถ้า สาวๆคนไหนมีความยืดหยุ่นมากไปต่อกันเลยนะคะ ค่อยๆเลื่อนมือ ระหว่าง ศีรษะลง พยายามกดหน้าขาให้ติดพื้นนะ ถ้า เอ่อ ถ้ารู้สึกว่าหลังเรารับน้ำหนักมากเกินไป เอาเบาะมาลองได้นะคะ อย่างเงี้ยจะรู้สึกง่ายขึ้นสบายขึ้นสำหรับมือใหม่นะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ความยืดหยุ่นชอบความ hardcore แนะนำให้ออกค่ะ หายใจเข้า หายใจออกลึกๆยาวๆสัก สามถึงห้า รอบลมหายใจค่ะ แล้วตะแคงตัวยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ อ่า เรายังไม่ยก ตะแคงตัว ยก หัวเข่าตั้งขาตั้งเข่าขึ้นหาเพดานนะ เราจะใช้เชือกแล้วนะจ๊ะทุกคน ถ้าใครไม่มีเชือกเอามือจับขาได้เลยนะ เหยียดขาซ้ายออกไปด้านหน้า เอาเชือก ไว้ที่ ขาขวาค่ะ ปลายเท้าขวาค่ะ หายใจเข้า หายใจออกยกปลายเท้าขวาขึ้นหาเพดาน เราช่วยเอามือดึงเชือกเข้าหาลำตัวช่วยนะคะ สังเกตไหมว่า เส้นใต้ขาขวา จะรู้สึกยืดเพิ่มกว่ากันที่ไม่ใช้เชือก ถ้าไม่ใช้เชือก มันก็ยืดเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันจะตึงได้น้อยกว่าการใช้เชือกดึง ใช้แรงดึงจากเชือกช่วยนะ เส้นใต้ขามันจะยืดต่างกันนะ ค้างไว้ สามถึงห้า รอบลมหายใจค่ะ คลายค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ ทีนี้ถีบเท้าซ้ายขึ้น เท้าขวา ยืด ตึงไปด้านหน้า เหยียดไปด้านหน้า แล้วเฟล็กปลายเท้าหายใจเข้า หายใจออกเหยียดปลายเท้าซ้ายขึ้นหาเพดาน ค้างไว้นะคะ สามถึงห้า รอบลมหายใจ ถ้าอยากได้ตึงเพิ่ม ดึงเชือกเข้าหาลำตัวเพิ่ม โอเคค่ะ ค่อยๆคลายขาค่ะ ชันขาขวา ขาซ้ายวางพาดเป็นเลขสี่ค่ะ คอไม่แหงนนะคะ นอนหงายปกตินะ ศีรษะราบกับพื้นนะ ไม่ยกศีรษะขึ้นค่ะ แล้วประสานมือที่หัวเข่าขวาค่ะ ฟลิกปลายเท้าสองข้างขึ้น กด หัวเข่าขวาเข้าหาลำตัวค่ะ หายใจเข้าลึกๆยาว หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆค่ะ ระหว่างค้างท่าห้ามกั้นหายใจนะ คลายค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ ตั้งเท้า ตั้ง เข่าซ้ายขึ้น เอา ขาขวาพาดที่ขาซ้ายค่ะ แล้วสอดมือไป ใต้หัวเข่าซ้าย เอ้ย เหนือหัวเข่าซ้ายค่ะ หายใจเข้า หายใจออก กดหัวเข่าซ้ายเข้าหาลำตัวให้ได้มากที่สุดค่ะ ค้างไว้ สามถึงห้า รอบลมหายใจค่ะ คลายค่ะ ประกบปลายเท้าทั้งสองข้างเข้าหากันนะคะ แล้วค่อยๆเอามือดันหัวเข่าทั้งสองข้าง ให้ติดพื้นให้ได้มากที่สุดนะ ค้างไว้ สามถึงห้า รอบลมหายใจนะ และค่อยๆดันหัวเข่าเข้าชิดติดกัน แล้วตะแคงตัวยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าโยคะบำบัดวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ลองฝึกกันดูนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ